โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Art Studio กับเกม Minecraft อาร์ พี จี กันอีกแล้วนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดในโหมด ในเกมตัวเกมสไตล์แนว อาร์ พี จี นะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมกันด้วยนะ <coughs> โอเค เนื่องจากพี่อาร์ตได้ไปลงคลิป ไม่ใช่ลงคลิปดีเออ พี่อาร์ตได้ไปลงไอ้นี่นะผม ลงเลยนะเขาเรียก ลง mod เพิ่มนะผม ลง mod เพิ่มมั่วจนแบบเสียนะ ทำให้ต้องมาเล่นเอาชีวิตรอดใหม่นะผม เอาชีวิตคิดแล้ว แล้วได้เก็บกล่องก่อน เอาหอยกดผิด ขอโทษ ขอโทษ อ่ะ pickaxe เพิ่มอาหารไว้ตรงนี้ ใช้ขวานดิลูก ใช้ขวาน เออ จะได้เร็ว เปิดพี่อาร์ตได้ไปลง mod เพิ่มนะผม ทำให้ เออ ประมาณว่า แม่ง mod map มันเสียนะครับผม ทำให้ต้องมาเล่นเอาชีวิตรอดใหม่นะ ได้ตั้งหลาย อี พี แล้วนะผม เอาชีวิตเกตอีกแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราตัดต้นไม้อันดับแรกต้นหนึ่งก่อน แล้วไปหา บั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย ตัดต้นนี้แต่ทำไมต้นนู้นพังวะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเก็บนี่ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กระตุกหรือเปล่าไม่รู้ตอนเป็นคลิป <coughs> ยังแหบก็ขออภัยด้วยนะ ปึ๊บปึ๊บ achievement เกตรัวๆเลยนะทุกคน กดตัว L ดูได้มีอะไร อะไร อะไรเกตมาก ปึ๊บ ของยังบัตเตอร์ดันเจียน นะฮะ ปึ๊บ แล้วตรงนี้ achievement area โอเค ว่ากันไปนะผม เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน ตอนนี้มันเก้าโมงเช้าแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปหา สงสัยจะปรับหมอก อันนี้เยอะไปนะ อันดับแรกเราต้องไป โอ้วิวสวยทุกคน เดี๋ยวเราจะอยู่แถวนี้แล้วกันนะ เอาวิวดีนะผม โอ้ดีต้นไม้ก็เยอะนะครับ จากซีรีส์ที่แล้วพี่อาร์ตนะ ได้ลง mod เกี่ยวกับเกม อาร์ พี จี เนาะ ทำให้เมื่อฆ่าแกะเราไม่สามารถ มันไม่ drop ไอ้นี่ให้นะผม เจอเหมืองแล้วทุกคนแต่ไม่มีท็อตอ่ะ เออ เรามีไอ้นี่นะ อะไรนะเขาเรียก กระตุกว่ะ นี่ครับพี่อาร์ตได้ลง mod อันนี้ไปทำให้ฆ่าแกะขนไม่ drop นะ ต้องใช้ไอ้นี่นะผม ใช้อะไรนะเขาเรียกกรรไกรเออ นึกไม่ออกนะฮะ ใช้กรรไกรในการตัดขนแกะเพื่อที่มันจะมาคราฟที่นอนนะครับผม เพราะว่าพี่อาร์ตได้เพิ่มเติมไปด้วย อันนี้คือ วิวสวยว่ะ นะฮะ บรรยากาศน่านอนมากเลย <laughs> นะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปลงเหมืองก่อนเหมืองอยู่ตรงไหนเนี่ย เหมืองช้า ขอลงใกล้ๆหน่อยได้เปล่า ไบโอม แมวดาวไม่ดาวอ่านไม่ออกนะ ไม่เป็นไร เฮ้ย ดันเจียนหรือว่าแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่าสนใจน่าสนใจ มันคืออะไรเดี๋ยวเข้าไปสำรวจแป๊บหนึ่ง มันคืออะไรทุกคน มันคืออะไรเราอยากรู้ ความก้าวหน้ากู๊ดแพลนคืออะไรวะ มันคือดันเจียนหรือว่าอะไรเนี่ยเฮ้ย เสียงซื้อลาวแล้ว ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคนเรามีบ้านแล้วทุกคน โอ้เสียงกองไฟนะผม เรามีบ้านแล้วทุกคนเออเฮ้ยเข้าท่าเข้าท่า มีอะไรให้สำรวจไหมปึ๊บมีอะไรบ้าง เออโอเคเปิดมาแล้วก็ อุ้ยมีเอมเมอรัลด์ด้วยหนึ่งมีถังน้ำหนึ่งนะผม สุดยอดสุดยอดโอเคเรามีอาหารไม่อดละ ถังใส่น้ำ อันนี้ปลากินได้หรือเปล่าไม่รู้ปลานี่ โอเคตรงนี้เป็นห้องครัวเราแล้วกันนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย Enchant Glass ใช้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย ปลาคอกดิบเปิบ ใช้ทำอะไรได้บ้างไม่รู้ไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะชีวิตมันกินแล้วนะผมโอเค ความคืบหน้าโอเคมัด เราเจอบ้านไว้ทุกคน เฮ้ยเราจะ ใช้เป็นบ้านเราดีกว่านะฮะ สงสัยไม่มีม่อนเกิดมั้งเนี่ย เออเดี๋ยวขึ้นไปสำรวจดูดิ เว้ยลวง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  ปึ๊บ อ้าวไม่มีอะไร โอ้ยมีฟางข้าวด้วยทุกคนรอดแล้วรอดแล้ว รอดแล้วคืนแรกเรารอดแล้วเฮ้ยมีกล่องด้วยเว้ย โอ้ยขอบคุณครับมีเชือกเกาะเหล็ก มีขนมปังเพิ่มอีกอันหนึ่งได้แท่งเหล็กมาสี่อัน อุ้ยมีสลามด้วยมีสลามด้วยโอเค ได้เชือกเกาะเหล็กประทังชีวิตไปละปั๊บ โอเคนะ ถือว่าลงมอดไปไม่เร็วนะได้ผลตอบแทนมาที่ใช้ได้นะ ต้นไม้อ่อนเดี๋ยวเราเอาไปปลูกแล้วกัน ไปโอ้ยใช้มันเก็ตเพียบเลยทุกคน เดี๋ยวหลงหลงหลง แตงโมนี่เดี๋ยวเราเอาเอ้ยแตงโม ฟักทองนี่แล้วเราเอาไปคราฟเป็นเมล็ดแล้วกันนะผมชุบไปลง เราลงดีฮะ ไม่ลงอ่ะ อ้าว มันไม่ลงเฉยเลย โอเคไป เราไปหาของกันต่อนะผม เดี๋ยวกดไว้แป๊บหนึ่ง save save จุดบ้านกันนะครับผม ปั๊บ นี่นะฮะ ปุ๊บ ใช้สีเขียวแล้วกัน ปุ๊บ ขอคีย์บอร์ดมา ปุ๊บ คีย์บอร์ด คำว่า home ปุ๊บ M O M E นะฮะ ปุ๊บ แล้วก็ เก็บก่อน ปุ๊บ กดยืนยันไป ตกลง โอเค เราจะได้วาร์ปกลับมาได้นะผม โอเค ต่อไปเราจะไปไหนต่อ เราต้องหาลงเหมืองลงอยู่ดีทุกคน ถึงเราจะมีที่นอนแล้ว เพราะเราต้องการดาบนะฮะ ดาบยังไม่มีเลย เรามีบ้านแล้ว เฮ้ย มีเหมืองใกล้บ้านด้วยทุกคน เออ ดีดีดี อันดับแรกขุดถ่านกันเลยนะ ขุดถ่านกันเลย ขุดถ่านกันเลยปุ๊บ ลืมทำโต๊ะคราฟเลยเนี่ย โอเค เปิดแมปขึ้นมาเราก็มีบ้านแล้วนะทุกคน โอเค ต่อไปเราก็ต้องไปหาเหล็กนะ โอ้ย เจอเหล็กด้วยทุกคน โคตรฟุก โคตรฟุก เดี๋ยวอันดับแรก ปักท็อตก่อน เฮ้ย เออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มีเทอร์ไลท์แบบนี้ดี ดีดี เรายังไม่เข้าไปลึกนะ เพราะว่า เรายังไม่มีอาวุธนะครับผม เพิ่มเดี๋ยวเรา เอา สวย เสียงซอมบี้ เสียงซอมบี้ ประหยัดท็อตได้เยอะนะเนี่ย ทุกคนว่าเปล่า เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์จาก mod ด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราขุดตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะ เอาของนะฮะ ได้กี่ก้อน ขอสักสี่ก้อนก็ได้อะ ไม่สี่แล้วหกละ แปดนะ ได้แปดก้อน เพราะเรามีเหล็ก จากที่เราไปเปิดกล่องได้นิดหน่อยนะ โอเค โอเค เฮ้ย มันไม่ได้หกดิ มันแปดดิ นี่อีกสองก้อนเนี่ย เออ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปครับ เดี๋ยวต้องกลับไปบ้านแป๊บหนึ่งก่อนนะฮะ จึบจึบ ไม่ชึบชึบ เอาขึ้นไม่ได้อีก เออ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย โอเค ตอนนี้กี่โมงอะ ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วเหรอ เร็วมาก ปึ๊บ อ้าวเฮ้ยบ้านมัน drop ไปนี่ได้ไง บ้าน drop ฐานนะผมโอเคบ้านเราจะไม่ไปยุ่ง อะไรมากนะเพราะ มันมีอันนี้อยู่ละ โอเคดวงตะวันตกดีแล้วเนี่ยทางเข้าบ้านอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย โอเคทางเข้าบ้านทางเข้าบ้าน เราจะทำโต๊ะครับตรงนี้เป็นชั้นหนังสือเนาะ โอเคตรงนั้นกล่อง ตรงนี้ห้องครัว เก็บปลาไว้ตรงนี้แล้วกันทุกคน มอนนี่มันทำอะไรได้อีกเนี่ยอ๋อกด control ไว้ลืมไปลืมไป เอาปลาเก็บนะผมอาหารของเรา นี่มันสุกยัง เทล่าฟิตสุกแล้วมั้ง ปลาคอกดิบ ลำดับต่อไปเราต้องครับโต๊ะครับนะฮะ นี่คืออะไร อันดับแรกเราต้องครับไม้ ไม้มีแล้วนี่หว่า ไปครับเพิ่มไม่เป็นไรนะ แล้วก็ครับโต๊ะครับมาหนึ่งโต๊ะ โต๊ะครับไว้ตรงนี้แล้วกันกดแล้วนะห้าเฮ้ยสี่ เฮ้ยไม่ใช่นี่กล่องนี่หว่า โอเควางกล่อง ตรงนี้ เขาแต่งให้สวยแล้วพี่อาร์ตไปแต่งให้มันแย่อีกนะฮะ อืม กดห้าถูกแล้วนี่ วางไว้ วางไว้ในครัวก่อนละกันมันจะได้ไม่เกะกะนะฮะ ปึ๊บ แล้วต่อไปเราต้องครับ ขุดเหล็ก ขุดหินมาไม่พอทุกคนเออชิบหายแล้ว แต่ไม่เป็นไรเราได้ pickaxe จากกล่องมาเมื่อกี้นะ ครับดาบก่อนอันดับแรก ครับดาบก่อนนะ ดาบ เราต้องลงไปเอาไอ้นี่อีกอะเราต้องลงไปขุดหินเพิ่มนะผม ครับโลด้วย เพราะมันมีเหล็กเพิ่มละ ปึ๊บ โอ้ประตูออกไม่ได้ เดี๋ยวเรามาวางโต๊ะครับตรงนี้นะ ทำให้มันวางไม่ได้เดี๋ยวขยับนิดนึง ทำให้มันกลายเป็นว่าต้องกระโดดแทน นะ ปึ๊บเดี๋ยวเราลงไปขุด หินเพิ่มไม่ทันแล้วมั้งนอนกันดีกว่า โอเค see you again เจอกันใหม่เช้า สวิตดีมเริ่มต้นนะ ไม่ไม่ตรงปาก อันดับแรกเราต้องไป ไปลงเหมือง เหมืองเมื่อกี้ เหมืองเมื่อกี้อยู่ตรงไหน อ้าว ขึ้นมาจากบ้านพบหาย บ้านอยู่ตรงนี้ เหมืองอยู่ตรงไหนแล้ววะ หาอีกทุกคนเออ เดี๋ยว เดี๋ยวขอตัวเดินหาหาแป๊บหนึ่งนะครับผม แกะเพียบเลยทุกคน เอาอาหารมาไหมเนี่ย หิวแล้ว อุ๊ย หืม มาไม่ให้สู้ไม่เสียง ลืมใส่เกราะทุกคนเออ มีเสื้อเกราะเหล็ก แต่ไม่ใส่ พวกโอเค ใส่ป้องกันตัวนิดหนึ่งนะฮะ อาหารมาหรือเปล่าอาหารปึ๊บ เดี๋ยวกินอาหารนิดหนึ่ง ไป ไปต่อ ไปต่อ เอ้าเหมือง นี่ขึ้นไปนอนปุ๊บหายเลยเหมือง เราจะต้องการหินนิดหน่อยเองนะฮะ ริมแม่น้ำ นี่พอตั้งใจหาแล้วมันไม่เจอทุกคน พี่อาร์ตนี่ก็เอออะไรวะเนี่ย ในเหมืองมันอยู่ไหนเนี่ย อ้าวเฮ้ย พูดไปเล่น เหมืองหายนะเนี่ย บ้านอยู่ตรงนี้ อ้าวเหมืองอยู่ตรงไหน ความจริงเหมืองมันก็อยู่ใกล้บ้านนะเนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้ เจอแล้วเจอแล้ว มันอยู่หลังบ้านนี่เองนะฮะ ไปเราต้องไป ขุดหินเพิ่มนะครับผม เพราะว่า หินเราไม่มีนะ หินเรายังไม่ครบแปดก้อนนะครับผม เรามีบ้านแล้วเราก็ เอาหน่อยๆไปจนภัยซะส่วนใหญ่ให้ในแนว อาร์ พี จี นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ครับไปนี่ มาแล้วครับทอดสักทีห้าอันดูดิสำรวจสัก สักหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยกลับไปเผาถ่านนะ เผื่อเจอเหล็กอีกเฮ้ยยังไม่ตันโอ้ยตันแล้วแต่ถ่านเพียบเลย ตรงนี้ขุดถ่านก่อนก็ได้มั้งเนี่ย ขุดถ่านก่อนนะผม เพราะถ่านก็เป็นสิ่งจำเป็นนะ โอเคเวลสองแล้ว ตันของจริงครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปสำรวจตรงอื่นก่อนนะ ปากกันเดียวก็พอเบิ้ลทำไม หินได้เท่าไหร่ละ หินได้สิบเก้าน่าจะพอนะผม เสียงซอมบี้อยู่ใกล้ๆอ่ะนั่นไงชัดเลย มาไฟหน่อยก็ได้มา มี มีสปาวอยู่ตรงนี้หรือเปล่ามีสปาวอยู่ตรงนี้หรือเปล่า มอดอันนี้ไม่ทำงานหรือเปล่าเนาะ ตันนะฮะ ตันตัน ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวปักไว้ก่อน กันมันเกิดซ้ำนะ โอเค เดี๋ยวเราต้อง กลับไปคราฟไอ้นี่นะ กลับไปคราฟเตาเผาเพื่อที่จะเผาเหล็กเพิ่มนะ เฮ้ย กี่โมงเนี่ย ตอนนี้กำลังบ่ายเองอ่ะ มันต้องมีสปาวอะไรเลยใกล้ๆนี่ ไปขุดไอ้นี่ต่อนะผม ขุดเหมืองต่อ เฮ้ย คนละหินอันนี้อันนี้ไซส์ ลงที่เจ้าแพ็กงงนะฮะ อันนี้แหละ อันนี้แหละ เพิ่ม พิบโอเค กลับขึ้นไปก่อน เหมืองนี้เราไว้สำหรับ ฟาร์มหินแล้วกันนะฮะ เพราะตอนนี้ตรงนี้มัน วายที่ห้าสิบเก้าแล้วเนี่ย ต้องขุดลงไปลึกอยู่นะฮะ ไปชุบไปชุบ กลับไปฆ่าหินก่อนบายละ ชุบไปชุบ ครับเตาเผาก่อนนะครับทุกคน เราจะเผาหิน ครับไปสองก้อน ปั๊บ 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 เตาเผาไว้ตรงนี้แล้วกัน ไม่สวยอีก โอเค ลำดับต่อไปก็คือ เผาเหล็กสิบก้อนนะฮะ เป็นครึ่งมา ปึ๊บ ตรงนี้ไว้ทำอาหาร ปั๊บ เอาปลามาเผาก่อน แซลมอนดิบสามตัวเองเหรอ เดี๋ยวเราคราฟกล่องเพิ่มแล้วกันนะครับ กล่องไม่น่าพอนะฮะ ปึ๊บ กล่องอยู่ไหนปึ๊บ ได้ไปสองอันปึ๊บ สองอันก็พอนะฮะ ไว้ตรงนี้ เอาไว้เก็บเหล็กปึ๊บ ไว้เป็นที่เก็บแร่แล้วกันนะฮะ ส่วนอาหารไว้ เดี๋ยวของไอ้นี่ไว้ตรงนี้กันแล้วกัน โอเค โอเค เอาเดี๋ยวเป็นว่าคลิปนี้พี่อาร์ตขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมลาไปด้วยกับภาพหน้าบ้านนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย